สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาถอนอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงนี้จะมี9 ไร่นะคะ9 ไร่ ดูข้าวค่ะ ดูข้าวนะคะ นี่มาถอนวัชพืชออกนะคะ มาค่ะ มาช่วยกันถอนค่ะ อึบอึบอึบ ตรงนี้เยอะหน่อย ตัวหญ้าบาดมืออีก เยอะจัง ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะคะ ถอนง่ายค่ะ ถอนง่าย แต่ลืมเอาถุงมือมานะคะ มือเปล่าเลย กลัวหญ้าบาดเหมือนกันนี่ วันก่อนก็โดนหญ้าบาดมือแล้ว วันนี้ลงนาแล้ววันนี้น่ะ หมดแล้ว แล้ว ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็ตัวอันตรายเหมือนกันนะคะทำให้ ต้นข้าวไม่งาม ปัญหาต้นรถเกี่ยวค่ะ ผักบุ้งเยอะเนี่ยเวลา มันจะพันต้นข้าว แล้วก็เวลารถเกี่ยวก็เกี่ยวยากค่ะ ผักบุ้งค่ะ ไอ้แปลงนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ต้นสโนไม่ค่อยเยอะ อันนี้หมดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกมีไหมไปดูนาฝั่งนู้นอีก ไปค่ะ ต้องมาถอนเช้าๆจะได้ไม่ร้อนค่ะ ถ้าเรามาสายมันจะร้อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ไปต่อค่ะ ดีนะเป็นรถ3 ล้อนะคะ ถ้ารถ2 ล้อนี่ ขี่มาไม่ได้หรอก บังคับรถไม่อยู่ ดีไม่ดีก็รถล้มนะคะ แบบนี้ทำให้เรา คือไม่ต้องระมัดระวังเท่าไหร่ก็ไม่ล้ม วันนี้ได้โอกาสมาดูทุ่งนะคะ พาเพื่อนๆมาดูทุ่งนะคะดูถอนวัชพืชค่ะ ดีแล้วตรงนี้ไม่ค่อยมี ปีก่อนนู้นเยอะมากแปลงเนี่ยเยอะจนเราปล่อยทิ้งไว้จนมันยาวเสมอเอวแล้วเราก็มาตัด ต้นมันก็แก่แล้วก็ตัดยากต้องใช้เคียวเดินเกาะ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 ก็ไม่ดีแต่เรามาถอนเล็กๆอย่างนี้ก็ดีนะคะ แปลงนี้ไม่มีเลยค่ะ แปลงข้างหน้ามีอีกไหมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกไปดูไอ้2 ไร่อีก อันนี้9 ไร่ค่ะ อันนี้9 ไร่ไปดู2 ไร่2 ไร่ส่วนมากน้ำท่วมตรงนี้งามหน่อยนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะถนนอาจจะเดินยากหน่อยรถยนต์รถ มอไซค์ ซาเล้งซาเลอร์อะไรก็มาได้นะคะ เมื่อคืนฝนตก ตกมาเลยค่ะ แล้งมาหลายวันเลยค่ะ นี่ ตรงนี้คือ 2 ไร่นะคะ แต่ว่าเราปลูกต้นยูคาเยอะ ปลูกรอบๆ นาเลยค่ะ เสาไฟก็มีนะคะ ใครจะปลูกบ้านอยู่ก็มาอยู่ได้เด้อ นี่ตรงนี้คือ 2 ไร่ค่ะ แต่ไม่มีวัชพืชเนาะ มีแต่หญ้าดูค่ะ หญ้าพวกนี้ไม่มีปัญหา ปีก่อนนู้นเยอะมากเลย ต้นสโหนนะคะ ที่ลงถอนเมื่อกี้ไปนะคะ นั่นแหละ มองเห็นหนึ่งต้น มองเห็นหนึ่งต้น ดีแล้วมันไม่มี จะได้ไม่ลงถอนเหนื่อยค่ะ แต่แปลงแรกนั่นแหละ แปลงวันก่อนนั่นแหละ เยอะ เยอะ แต่เรารีบถอนมันก็ง่ายนะ ไม่ต้องปล่อยให้มันโต ถ้ามันโตปุ๊บมันจะออกดอกออกผลก็จะร่วงเม็ดขึ้นมาอีก แล้วก็จะงอกมาอีก เดี๋ยวนารีต้องลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยนะคะ ที่แวะชมนะคะ ท้องทุ่งท้องนาบ้านนาเรานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้าวงามงาม เดี๋ยวอีก 2-3 เดือนก็จะเห็นข้าวเหลืองเต็มทุ่งนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ